สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำโรตีกรอบกันจ้า กรอบๆหอมๆอร่อยมากเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยจ้า ในส่วนของแป้งนะคะ ก็จะมีแป้ง 420 กรัมค่ะ น้ำตาล 100 กรัม น้ำเปล่า 80 มิลลิลิตร น้ำมัน 25 น้ำปูนใส 120 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ไข่ 1 ฟองค่ะ ในส่วนของแป้งทาเคลือบก็จะมีน้ำมัน 80 มิลลิลิตร แล้วก็แป้ง 120 กรัมค่ะ ในส่วนของน้ำตาลเคลือบค่ะ ก็จะมีต้นหอมนะคะ ยายใช้หอมฝรั่งหอมน้อยนิดหน่อยนะคะ หอมนี้แล้วแต่ใครจะใส่มากน้อยแค่ไหนเลยจ้า เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เนย 30 กรัม น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร แล้วก็น้ำตาล 200 กรัมค่ะ เราจะตีไข่ด้วยตะกร้อมือไปก่อนค่ะ ทยอยใส่น้ำตาลแล้วก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ ร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมัน น้ำเปล่าแล้วก็น้ำปูนค่ะ ตอนนี้เราจะใช้ไม้พายคนไปก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยนวดมือต่อจ้า ถ้าแป้งแฉะไปเราสามารถเติมแป้งได้อีกนิดนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็ ปิดแรปพักแป้งไว้ 30 นาทีค่ะ หรือไม่ก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆก็เอามาคลุมไว้ก็ได้ค่ะ ส่วนยายจะทำแบบนี้แล้วก็ปิดด้วยกระดาษฟอยล์อีกชั้นหนึ่งค่ะ ช่วงนี้เราก็มาทำแป้งทาเคลือบกันต่อเลยจ้า ก็จะมีแค่แป้งกับน้ำมันเนาะ ก็จะคนไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเข้ากันดีเลยจ้า ลักษณะของแป้งก็จะหนืดๆแบบนี้เลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะ ต่อไปเราจะมารีดแป้งจ้า แป้งนี้ยายจะแบ่งเป็น4ส่วนนะคะ เราจะใช้แป้งสาลีเป็นแป้งนวลค่ะ รีดทีละก้อนค่ะ ส่วนก้อนที่เหลือก็คลุมไว้เหมือนเดิมจ้า แผ่นรองรีดของเราเล็กไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะได้อยู่ เสร็จแล้วก็ทาด้วยแป้งทาเคลือบค่ะ เราก็แบ่งเป็น4ส่วนเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วม้วนค่ะ ม้วนเข้าด้วยกัน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อหนึ่งม้วนยายจะ ตัดให้ได้สัก 6 ชิ้นค่ะ ก็จะประมาณชิ้นละ 3 เซนนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะรีดให้บางเลยจ้า รีดยาวๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวยายจะรีดไปทั้งหมดก่อนแล้วค่อยทอดพร้อมกันเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะนำไปทอดจ้า ยายจะใส่น้ำมันในหม้อค่ะ เพราะว่าเขามีทรงสูงเนาะ ทอดไฟกลางจ้า ก็จะใส่สักประมาณ2ชิ้นค่ะ ทอดให้เหลืองสวยทั้งสองด้านเลยจ้า เสร็จแล้วก็ตักพัก ตั้งไว้แบบนี้ให้เขาซับน้ำมันค่ะ ตอนนี้โรตีกรอบของเราก็เย็นสนิทแล้วจ้า ต่อไปเรามาทำน้ำตาลเคลือบกันค่ะ น้ำตาล เกลือ น้ำ แล้วก็เนยนะคะ ยกขึ้นตั้งไฟให้ละลายเลยจ้า พอเดือดเป็นฟองละเอียดแบบนี้ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า ต้นหอมนี้ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปราดลงบนตัวโรตีเลยค่ะ ยายก็จะเรียงโรตีเป็นแถวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักน้ำตาลราดไปเลยจ้า ราดทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเนาะ โรตีกรอบของเราก็เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ กรอบๆแบบนี้เลยจ้า เสียงกรอบนะคะ กรอบมากค่ะ หอมๆ อร่อยเลยจ้า มามาค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆจ้า ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ